ตั้งศูนย์ไปแล้วยางที่มันเคยกินมันจะหายนะครับ มันไม่หายนะ มันเคยกินไปแล้วมันก็กินต่อนะครับ ศูนย์รถบรรทุกอีซูซุที่ขวัญชัยอยู่รับตั้งศูนย์รถบรรทุกด้วยใช่ไหมนะครับ ขออนุญาตตอบคำถามพี่บุญทิ้งนะครับ พี่บุญทิ้งเนี่ยเป็นลูกค้าของทางขวัญชัยนะครับอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับ คือศูนย์อีซูซุเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 แบบหลักๆนะครับ แบบที่ 1 ก็คือศูนย์ทั่วไปนะครับ ศูนย์ทั่วไปเนี่ยหลักๆเขาจะทำรถเล็กนะครับ รถเล็กก็คือรถกระบะรถ MU-X นี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีพ่วงถ่ายน้ำมันเครื่องพวกรถใหญ่อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่รับงานหนักยกตัวอย่างเช่น การยกเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ อย่างที่2เนี่ยเขาจะเรียกว่า Truck Center นะครับ อย่างขวัญชัยอยู่อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายเนี่ยก็เป็น Truck Center นะครับ แบบนี้เนี่ยเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่รับซ่อมรถใหญ่โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเรื่องของการตั้งศูนย์นะครับขวัญชัยก็อยู่นะครับ แล้วก็คุยกับช่างค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ เรื่องนี้นะครับขวัญชัยแนะนำแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าในกรณีที่รถของเรานะครับ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินยางนะครับ ก่อนที่จะให้ทางศูนย์บริการเนี่ยทำการตั้งศูนย์ให้นะ อันนี้ขวัญชัยบอกเป็นเทคนิคบอกเป็นทริคแล้วกันนะครับนะว่าแนะนำว่าทำตอนที่เราเปลี่ยนยางมาใหม่ๆครับ ย้ำนะว่าให้ทำตอนที่เราเปลี่ยนยางมาใหม่ ๆนะครับ ถ้ายางมันกินไปแล้วนะครับ ยางมันกินไปแล้วเนี่ย แล้วเราเอามาตั้งศูนย์ แล้วหวังว่ายางมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เป็นไปไม่ได้ครับ มันกินแล้วมันก็คือกินเลยนะครับ มันจะเนี่ยให้ปรึกษาก่อนนะครับ ให้ปรึกษาก่อนว่าตอนนี้ยางมันเป็นประมาณนี้นะครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะแค่สลับยางนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะเป็นทริคเล็กๆแล้วกันนะครับ ที่ขวัญชัยฝากให้กับทางลูกค้าของทางขวัญชัยนะครับ ว่าฝากละกันนะครับสำหรับใครที่ดูขวัญชัยอยู่นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ